สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเนนติส กับเกม Romancing Saga Reuniverse กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นอีเวนท์ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในวันที่ สิบ สิงหาคม เวลา สิบ โมงเช้าในเวลาประเทศไทยนะครับ โดยจะเป็นอีเวนต์ล่าท้าผีของเกม Romancing Saga Reuniverse ในช่วงซัมเมอร์นะครับผม โดยที่จะมีตัวละครที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ทั้งหมด สาม ตัวละครด้วยกัน ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมข้อมูลก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Nentis อาร์ เอส Channel เช่นเคยนะครับ โดยที่ผมจะเริ่มจากตัวละครหน้าแบนเนอร์ก็คือตัวละคร Vampire Lady นะครับ โดยที่ Vampire Lady ครั้งนี้จะเปลี่ยนสไตล์จากการใช้ดาบมือเดียวมาเป็น rapier นะครับ เป็นสาย support โดยที่ในร่างนี้นั้นก็จะมีค่า break status ห้าสิบ ความแม่นยำอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ บวก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีค่า speed แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปจะพูดถึงท่าโจมตีนะครับ ท่าที่หนึ่งเป็นท่าโจมตีประเภทแทงทั้งกลุ่มระยะไกลนะครับ บี พี สี่ ลดได้หนึ่งเหลือสาม เป็นท่า rank D นะครับ ท่าที่สองเป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวประเภทแทงแล้วก็ธาตุมืด ใช้ บี พี เก้า ลดได้สองเหลือเจ็ดนะครับ เป็นท่า rank B เมื่อใช้แล้วมีโอกาสปานกลางที่จะฟื้นฟูค่า บี พี ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้บวกสอง ท่าที่สามเป็นท่า rank B ท่าโจมตีประเภทแทงแล้วก็ธาตุมืด เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่ม มีผล critical กับศัตรูประเภท human นะครับ ก็คือมนุษย์นั่นเอง และมีผลโอกาสที่จะติดสถานะ charm ปานกลางมีผลสี่ turn ต่อไปจะเป็น ability นะครับ ability ที่หนึ่ง เมื่อทำการ turn มีโอกาสปานกลางที่จะติดสถานะ deflect หรือหลบหลีกนั่นเองนะครับ และยังเพิ่มค่าความแม่นยำให้กับตัวเองปานกลาง ability ที่สอง เมื่อโจมตีจะสุ่มเพิ่มค่า เอช พี ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้หนึ่งตัวละครและตัวเอง เพิ่มเล็กน้อย และเมื่อโจมตีก็จะสุ่มเพิ่มค่า บี พี ให้กับตัวเองและตัวละครในปาร์ตี้บวกหนึ่ง และ ability ที่สาม Protect High Tension เมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีสูงมาก และเมื่อโดนโจมตีลด damage สูงมาก สำหรับตัวละคร Vampire Lady นะครับ ก็จะออกแบบมาไว้สำหรับใช้ต่อสู้กับบอสโดมาฟานะครับ เพราะจะมีท่าที่ทำให้ศัตรูติดสถานะเสน่ห์ทั้งกลุ่มนะครับ ซึ่งตอนนี้สาย ดาบนะครับ ก็ยังไม่มีสามารถดึงท่าจากร่าง Rapier ของ Vampire Lady ไปใช้ทำให้ศัตรูติดสถานะเสน่ห์ทั้งกลุ่มเพื่อใช้จัดการบอส Simulator Dungeon หรือ Remembrance Weapon นั่นเองนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ก็จะถูกเพิ่มเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับ ตัวละครตัวต่อไปนะครับ ตัวละครตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นตัวละคร โอทามะนะครับจาก ซาก้าเกมบอยนะครับ โดยที่ตัวละครโอทามะในร่างนี้ก็จะเป็น ร่างที่ใช้อาวุธประเภทค้อนเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งร่างแรกจะอยู่ใน Pick Up กาจานะครับ โดยที่ในร่างนี้นั้นก็จะมีค่าเบรกสถานะ ห้าสิบ ค่า Attack อยู่ที่ หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ บวกหลัง สิบเจ็ด แล้วก็มีค่าพลังเวทสูงถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกหลัง สิบเอ็ด นะครับ ต่อไปจะพูดถึงท่าโจมตีท่าที่หนึ่ง เป็นท่า Pro V Heal แบบที่อัปเกรดแล้วนะครับ หลังจากที่ใช้แล้วก็จะฟื้นฟูค่า เอช พี ให้กับตัวเองน้อย แล้วก็เป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวใช้ บี พี ที่ถูกอัปเกรดเต็มแล้วอยู่ที่ บี พี สาม ท่าที่สองนะครับเป็นท่าคอร์สเก้านะครับลดได้สองเหลือเจ็ด เป็นท่าแรง C ประเภททุบ เมื่อใช้แล้วนะครับจะเป็นการโจมตีทั้งกลุ่มประเภททุบ แล้วก็ส่งผลให้ศัตรูติดสถานะสับสนมีผลสี่ turn นะครับ และท่าที่สามนะครับเป็นท่า rank สาม เอส นะครับเป็นท่าค้อน เป็นท่าที่ถูกอัปเกรดแล้วนะครับ ซึ่งตัวท่านี้จะมีที่ตัวละครพาวลุสร่างพลาติน่านะครับ จากปกตินั้นจะเป็นท่า rank สอง เอส นะครับ จะถูกอัปเกรดขึ้นเป็น rank สาม เอส และจาก บี พี สิบเอ็ด จะถูกลดลงเหลือ บี พี ที่ สิบ เมื่ออัปเกรดเต็มนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังส่งผลที่จะลดค่าพลังโจมตีและพลังเวทมนต์ลงปานกลาง ซึ่งจากปกติที่ยังไม่อัปเกรดนั้นจะลดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ต่อไปจะพูดถึงตัว ability ability ที่หนึ่ง เมื่อโจมตีมีโอกาสสูงที่จะลดค่าเวทมนต์สูงของศัตรู และเมื่อโจมตีเช่นกันจะมีโอกาสสูงที่จะเพิ่มค่า บี พี ให้กับตัวเองบวกสอง ability ที่สอง เมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองปานกลาง และบวก บี พี ให้กับตัวเองบวกหนึ่ง ability ที่สาม Overgrade Tension เมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีมหาศาล และเมื่อติดท่าประสานหรือ Overdrive ก็จะเพิ่ม damage สูงขึ้นไปอีกนะครับ โดยที่ตัวละครโอทามะนั้นก็ออกแบบเอามาเพื่อใช้สู้กับบอสโดฟามาเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ตัวสายคอนนั้นจะยังไม่มีตัวละครที่ทำให้ศัตรูติดสถานะสับสนนะครับ ดังนั้นตัวละครโอทามะที่ออกมาในร่างนี้ก็จะทำให้ต่อสู้กับบอสโดฟามาได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะเอาไปใช้ในดัน Weapon Remembrance นะครับผม ต่อไปตัวละครตัวที่สามนะครับ ก็จะเป็นตัวละคร King C นะครับ จาก SaGa Frontier ภาคหนึ่งนะครับ โดยตัวละคร King C นั้นเป็นตัวละคร เอส เอส ที่ตัวนี้ก็ถูกเพิ่มมาเป็นตัวละครสไตล์แรกนั่นเองนะครับ เป็นตัวละครสายดาบใหญ่ ซึ่งมีข้อ พิเศษจากตัวละครอื่น ซึ่งปกติแล้วตัวละครทั่วไปก็จะมี แอล พี อยู่ที่ หก นะครับ แต่ King C นั้นจะมี แอล พี เพียงแค่ สี่ เท่านั้นนะครับ เพราะอาจจะเป็นตัวละครที่เป็นวิญญาณก็ได้นะครับ ก็เลยเหลือ แอล พี แค่ สี่ โดยที่มีค่า break status ห้าสิบ นะครับ มีค่า Attack อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่า Speed อยู่ที่ แปดสิบสาม รวมไปถึงค่าพลังป้องกันอยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปจะพูดถึงท่าโจมตีของตัวละครตัวนี้นะครับ ท่าที่หนึ่งนะครับ เป็นท่าประเภท Support ใช้ บี พี ห้า ลดได้ สอง เหลือ สาม นะครับ และทุกครั้งที่ใช้จะใช้ แอล พี สอง ดังนั้นตัวละครตัวนี้จะใช้ท่า buff ตัวนี้ได้เพียงแค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ เพราะมี บี พี แค่ สี่ โดยที่ท่านี้เมื่อเป็นท่าเมื่อใช้แล้วจะเป็นท่าที่กดออกก่อน มีผล Morale Up สูงมากนะครับ ก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้กับสมาชิกในปาร์ตี้ทั้งกลุ่มสูงมาก มีผล สาม turn นอกจากนั้นแล้วยังติดสถานะ Heat Up ที่เพิ่มค่าพลังโจมตีให้กับสมาชิกในปาร์ตี้ปานกลาง ซึ่ง Heat Up นั้นมีผลตลอดการต่อสู้ ท่าที่สองนะครับ เป็นท่าโจมตีประเภทการฟัน rank สาม เอส นะครับ cost สิบสาม ลดได้ สาม เหลือ สิบ เมื่อโจมตีแล้วจะมีผลทำให้ศัตรูติดสถานะ guard down น้อยมีผล สาม turn และท่าที่สามนะครับ ท่า Minion Assault นะครับ เป็นท่าโจมตีประเภทฟัน rank A cost สิบสาม ลดได้ สาม เหลือ สิบ เมื่อโจมตีแล้วจะเป็นการโจมตีระยะไกลทั้งกลุ่ม เมื่อโจมตีแล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองน้อยมีผล สาม turn นะครับ ต่อไปจะพูดถึง ability นะครับ ability ที่หนึ่ง ชูรักโนโอจา นะครับ ก็คือราชาแห่งเมืองชูรัก เมื่อเริ่มต่อสู้นั้นจะเพิ่ม บี พี ให้กับตัวเองบวก สิบ ดังนั้นตัวละครตัวนี้จะมี P บี พี ที่เริ่มต่อสู้ที่ บี พี ยี่สิบ นะครับ นอกจากนั้นแล้วทุกครั้งที่ทำการ turn จะลดค่าพลังป้องกันแล้วก็ค่า charm ของตัวเองลงสูงมากนะครับ ดังนั้นก็ค่อนข้างที่จะอันตราย เนื่องจากตัวละครถ้าลดค่าพลังป้องกันนะครับ ก็จะทำให้พลังป้องกันของตัวเองต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็พยายามชนะการต่อสู้ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ Ability ที่สองนะครับ เมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีปานกลาง และเมื่อถูกโจมตีจน เอช พี เหลือศูนย์จะฟื้น เอช พี กลับมาที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Ability ที่สามนะครับ Tension Up เซเว่น เมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีระดับอันตรานะครับผม โดยที่ตัวละคร King C นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวละครที่ออกแบบมา เอ่อ เพื่อที่จะใช้ หนึ่ง นะครับ Support พลังโจมตีของสมาชิกในปาร์ตี้นะครับ สอง ก็ debuff ค่าพลังป้องกันของศัตรูลงนะครับ ซึ่งเป็นท่า debuff ที่เป็นท่า rank สาม เอส นะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ น่าจะเป็นตัวละครที่หลายๆคนอยากจะให้ลงมาในเกม Romancing Saga นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น fanboy นะครับ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ซึ่งร่างนี้ก็จะมี ตัว character art ที่ค่อนข้างจะดูดีทีเดียวนะครับ เพราะออกแบบมาน่าจะตั้งใจให้คนที่ชอบตัวละครนี้ชอบมากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม ครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับของ Romancing Fate ล่าท้าผีของเกม Romancing Saga Reuniverse ส่วนอีเวนต์ล่าท้าผีนั้นจะเป็นอย่างไรก็รอวันที่พรุ่งนี้อีเวนต์จะเข้าภายในเกมนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะจากกันไปก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Nentis อาร์ เอ Channel เช่นเคยสำหรับวันนี้ผม Nentis ขอลาไปก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย